สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้มีสามองค์เนาะ มีพิมพ์ใหญ่สอง เจ ดี หนึ่งนะครับ พิมพ์ใหญ่นี่บางขุนพรหมหมดเลยนะครับ ช่วงนี้จะเจอแต่เป็นสไตล์บางขุนพรหมเนาะนะครับ วัดระฆังฟอร์มสวยๆไม่ค่อยเจอนะ เจอก็แบบ มันไม่เข้าตาก็เลยไม่ซื้อนะนะครับ แพงด้วยนะ บางทีเจอแพงก็ซื้อไม่ได้นะครับ นี่ตรงนี้คมดีนะนะครับ มีคราบกุนิดหน่อย เนื้อแกร่ง เนื้อโซนกระดูกนะครับ แต่ส่องมันมากเลยนะ นี่ เอาไวๆ เอาแบบไม่ต้องต่อนะครับ เอาไป สองพัน นะครับผมนะฮะ สองพัน นะครับ เอาแบบไม่ต้องต่อนะ สองพัน นะครับ เน็ตเน็ตเลยนะฮะ บวกกำไรนิดหน่อยนะครับ นี่ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะ นี่ฮะ เนื้อแกร่งๆ แก่ปูนนะครับ ชมด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ทักมาขอรูปเพิ่มนะ สองพัน นะครับ ผมส่งด่วนนะ ราคานี้เน็ตเลยนะครับผม บวกนิดหน่อยนะ มาชุดใหม่เนาะ ตรงนี้ก็สวยนะ ตรงนี้คมดีจังนะครับ นี่ ตรงนี้ได้คมนะ ได้พิมพ์ลึกนะครับ เนื้อโซนคล้ายๆกันนะ อันนี้คมดีจัง นี่ เอา สองพัน นะครับผม ฟอร์มสวยด้วยเนื้อดีด้วยนะ หามีใช้มาบ้างนะครับ มีกร่อนมีสึกบ้างนะ แต่ไม่เยอะนะครับ เนื้อดี เอาเน็ตๆนะ เอา สองพัน นะครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มนะ เนื้อจัดนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะ นี่ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหลังเดิม นี่ มีคราบสนิมเก่าเก็บ อันนี้น่าจะไปเขาวางไว้ในพวกกระป๋องอะไรพวกนี้นะ เกิดสนิม นี่ฮะ ใส่บางคนใส่กระป๋องเก่าๆไว้นะ ใส่พวกหีบห่อที่มันเป็นโลหะ ก็จะเกิดสนิมนะครับผม เอา สองพัน ครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม ฟอร์มสวยดีนะครับ สองพัน เน็ตๆนะฮะ ชุดนี้เอา สองพัน หมดเลยเนาะนะครับ นี่ก็เจดี เนื้อขาวๆ บางขุนพรหมนะฮะ นี่ นี่ก็ สองพัน นะครับผม ด้านข้างหนึ่งนุ่มนะฮะ นี่ อ่า ส่งเจดีนะครับ เอา สองพัน นะครับผม เน็ตๆเลยนะครับ นี่ฮะ หลังก็สวยเนื้อดีนะฮะ ฟอร์มสวยใช้ได้เลยนะฮะ ทักมานะครับ สองพัน บาททุกองค์ครับ อี พี นี้นะ ชอบองค์ไหนทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ